ครูบาอาจารย์เตือน สามอย่างนี้ถ้าเกิดขึ้นให้รีบหนี ที่เคยได้ยินได้ฟังจากครูบาอาจารย์ เหตุการณ์เรื่องภัยพิบัติ จะเกิดขึ้นระหว่างการรบ พุ่งอย่างแรงในตะวันออกกลาง เข้าใจว่าสหรัฐกับอิหร่าน และเกิดพร้อมกับการใช้อาวุธนิวเคลียร์ จะมีอุกกาบาตขนาดใหญ่ชนโลก ตกในมหาสมุทรแปซิฟิก ทำให้สึนามิขนาดยักษ์ ท่วมประเทศที่มีชายทะเล รวมทั้งประเทศไทยหมดทั้งประเทศ แต่ภาคเหนือจะท่วมอยู่ไม่นาน หรือแค่สัปดาห์เดียว ส่วนกรุงเทพ จมอยู่นานหลายเดือน และมิดเสาไฟฟ้า ข้อมูลเรื่องอุกกาบาตชนโลก จะมีรู้ก่อนล่วงหน้า แต่ไม่เกินสองวัน หลวงพ่อประสิทธิ์ วัดป่าหมู่ใหม่ ท่านบอกให้พระในวัด รู้จักใครแถวภาคกลาง ก็ให้ชวนเขาขึ้นมาอยู่เชียงใหม่ให้หมด หลังจากน้ำท่วมแล้ว อาหาร ยา ทองคำ และที่ดิน ที่น้ำไม่ท่วม จะมีราคาแพงมาก เงินกระดาษนั้น ให้ใครก็ไม่มีใครเอา หลังจากน้ำลดแล้ว จะเกิดการรบ พุ่งไปทั่วโลก จนลามไปเป็นสงครามโลกครั้งที่สาม หลวงพ่อมหาวิบูลย์ วัดห้วยเตย แม่สอด เล่าให้ฟังว่า หลวงปู่แหวนท่านเคยเล่าให้ฟัง ว่าสงครามโลก จะเกิดระหว่างสหรัฐกับจีนและรัสเซีย จนสหรัฐแพ้ไป แต่รัสเซียไปเปลี่ยนข้างไปเข้ากับสหรัฐ จีนก็รู้ตัวว่าแพ้สงครามแน่ จึงเลิก ท่านได้เล่าว่าประชากรโลก จะหายไปสองส่วนในสามส่วน ประเทศที่จะอยู่ไม่ได้ คือญี่ปุ่น เข้าใจว่าคงเกี่ยวกับเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ หลอมละลาย ซึ่งญี่ปุ่นมีถึง สี่สิบเจ็ด เตา กระจายไปทั่วประเทศ ท่านว่าหลวงปู่แหวน ไม่ยอมบอกว่าจะเกิดปีไหน ส่วนประเทศไทยนั้น กรุงเทพจะถูกระเบิดนิวเคลียร์ไหม้ จนถึงหัวลำโพง หลวงปู่เปลี่ยนวัดอรัญญวิเวก เป็นคนเล่าระเบิด น่าจะลงแถวย่านนานาถึงแยกอโศก ที่หลบภัยสงคราม คือแถบตะวันตกของประเทศ หรือแถบแม่ฮ่องสอน เพราะข้าศึกเวียดนามและลาว มาจากฝั่งตะวันออกของประเทศ ผ่านลาวเข้ามา เส้นทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์เจ็ด ระหว่างเชียงใหม่ ฝาง อย่าได้หลบมาพักหลบภัย เพราะจะเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ บ่อน้ำมันฝาง หลวงปู่สิม วัดถ้ำผาป่อง เชียงดาว ท่านบอกว่า อย่าหนีภัยมาพักที่วัดนะ เพราะจะเป็นกองบัญชาการของข้าศึก สงครามโลก จะเกิดขึ้นหลังจากน้ำท่วมแล้วเจ็ดปี ที่แจ้งให้ทราบเป็นข้อเท็จจริงที่เคยได้ยินได้ฟังมา เชื่อหรือไม่พิจารณากันเอาเอง สถานที่หลบภัยพิบัติที่มีการเตรียมไว้ แต่ตอนนี้มันยังไม่เกิด ให้ดูสัญญาณเตือนสามอย่างที่กรุงเทพ หนึ่ง ฝนตกเจ็ดวันไม่หยุด สอง ฟ้ามืดเหมือนตอนกลางคืนเจ็ดวัน สาม ไฟดับเจ็ดวัน วันที่เจ็ดกลางคืน หนึ่ง วัดถ้ำเมืองนะ หลวงตาม้า อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ท่านบอกว่า ท่านสร้างวัดนี้เพื่อหลบภัยพิบัติและนิวเคลียร์ สอง สาขาของวัดถ้ำเมืองนะ สำนักสงฆ์พรหมปัญโย สาขายางงาม อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ สำนักสงฆ์พุทธพรหมปัญโย จังหวัดกาญจนบุรี สาม สำนักวิโมกขธรรม อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา พระอาจารย์มหาวุฒิชัย สาขาวัดทุ่งสามัคคี สี่ สาขาวัดหนองสังฆทาน ที่เขาใหญ่ วัดถ้ำกฤษณะ และศูนย์ปฏิบัติธรรมวังน้ำเขียว ตำบลวังหมี อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ห้า วัดท่าสุง อุทัยธานี ต่อไปจะมีคนอพยพมาอยู่มากมาย ที่นอนหมาจะมีคนแย่งนอน หก วัดท่าสุงโคราช เจ็ด วัดเขาวงถ้ำนารายณ์ อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี แปด วัดท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี วัดบนยอดเขา เก้า วัดธรรมยาน อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ สร้างเหมือนศูนย์อพยพ สิบ วัดพุทธโมกพาราม จังหวัดสกลนคร สิบเอ็ด วัดเขาสุกิม จังหวัดจันทบุรี มีสระน้ำจืด โรงพยาบาลศาลาขนาดใหญ่ สิบสอง วัดถ้ำป่าไผ่ จังหวัดลำพูน สิบสาม วัดแสงธรรม วังน้ำเขียว สิบสี่ วัดป่าอรัญญวาสี อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ หลวงพ่อสุมโน สิบห้า สำนักป่าอรัญญวาสีสอง จังหวัดกาญจนบุรี สิบหก วัดหนองยาปร่อง อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี พระอาจารย์โนรี สิบเจ็ด ศูนย์ปฏิบัติธรรม ศิษย์หลวงพ่อพระราชพรหมยาน วัดท่าสุง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา สิบแปด วัดแสงธรรมวังเขาเขียว ตำบลวังน้ำเขียว อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา พระอาจารย์โสภา ให้รู้กันเฉพาะในกลุ่ม เป็นการภายใน ถึงเวลาค่อยบอก เดี๋ยวจะตื่นตระหนกกัน ตามคำทำนาย ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา ความเร็วช้าของมนุษยชาตินี้จะมาเร็วก่อนกำหนด หรือยืดออกช้าไป ก็ขึ้นอยู่กับแรงกรรมของโลก ท่านให้สังเกตอะไรบ้าง ความวุ่นวายของบ้านเมืองที่ไม่จบไม่สิ้น สงครามระหว่างประเทศที่ไม่มีท่าทีจะลดละ ความเสื่อมถอยของจิตใจมนุษย์ ดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่เราคุ้นชิน จนมองไม่เห็นความแตกต่าง ท่านให้เปรียบเทียบความรุนแรงจากข่าวสาร เช่นปัญหาสหรัฐ จีน รัสเซีย อังกฤษ อิหร่าน ซึ่งกำลังคลุกวงในกันอยู่ ไม่มีท่าทีจะลดละ หรือว่าสงครามโลกครั้งที่สามเกิดขึ้นแล้ว นั่นเป็นเรื่องที่น่าคิด เหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ จะชักชวนพาความพิบัติมาแก่โลกของมนุษย์ ตามแรงกรรมที่มนุษย์ได้กระทำแก่กัน และสิ่งที่คู่ขนานคือเกิดสงคราม ให้เกิดความวุ่นวาย ภัยพิบัติย่อมทวีความรุนแรงมากขึ้น เช่นปกติช่วงฤดูฝน หรือมรสุมจะมีพายุเล็กๆเข้ามา แต่รอบนี้จะเป็นพายุที่มีกำลังลมแรงมาก ความทำลายล้างก็มากขึ้น ดังที่เห็นข่าวแล้วว่า หลายจังหวัดเกิดน้ำท่วม และกรุงเทพฝนตกไม่กี่ชั่วโมง น้ำก็ท่วมอย่างรวดเร็ว นี่จะเป็นสัญญาณเตือนว่า ท่านควรเริ่มเตรียมตัว ทั้งทางโลกและทางธรรม เมื่อฝ่าวิกฤตครั้งนี้ได้แล้ว ห้ามประมาทเด็ดขาด คนที่ไม่ประมาทเท่านั้น จึงจะอยู่รอดจากเหตุการณ์ทุกสถานการณ์ได้ และปัจจุบันนี้ ไม่ว่าวัดหรือสำนักสงฆ์บางที่ ที่ท่านมีญาณหยั่งรู้ ถึงเหตุเพศภัยจะเกิดขึ้นกับบ้านเมือง ในหลายๆจังหวัด จะเตรียมการไว้อย่างที่เคยนำเสนอไป ที่ครูบาอาจารย์ ผู้มีญาณหยั่งรู้ ท่านเมตตาต่อประชาชนชาวไทย และสยามประเทศ ให้แคล้วคลาดปลอดภัย เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ